พี่น้องท่านใดที่มีพื้นที่ดินทรายในลักษณะแบบนี้ และปลูกมันสำปะหลังบ่งาม ผมจะมาเว้าสู่พี่น้องฟังครับ ดินทรายในลักษณะแบบนี้เวลาเราปลูกช่วงหน้าแล้ง ต้นมันก็ตาย เพราะว่าดินมันร้อน ปลูกหน้าฝน เวลารากมันสำปะหลังออกมา ดินก็อุ้มน้ำ เฮ็ดให้มันสำปะหลังเน่า เวลาน้ำแห้ง ดินทรายก็ฮัดหัวมันแน่นอิงติ่งเฮ็ดให้หัวมันนี่ บ่ใหญ่ขยายบ่ได้พี่น้อง <laughs> พี่น้องหลายๆท่านก็เจอปัญหาเหล่านี้แม่นบ่ครับ กับดินทรายแบบนี้ เวลาน้ำหลากมา คูมันก็บ่มีเลย จะเพียงกันเลย <laughs> จะเพียงกันเป๊ะเลยนี่เห็นบ่นี่บ่มีเลยนี่บ่มีคูมันเลย ทั้งๆที่ยกร่องสูง กลับกลายเป็นบ่มีคูมัน มันจะซ้ำกัน ได้เฮ็ดจั่งใดปลูกช่วงใด เฮ็ดแบบใด หัวมันค่อยสิใหญ่ค่อยสิประสบผลสำเร็จ เนี่ยผมจึงมาบอกสู่พี่น้องฟังวันนี้ <laughs> สวัสดีครับพี่น้องชาวเกษตรสวนมันสำปะหลังทุกท่านครับพบพ้ออีกเช่นเคยครับพี่น้องฮักกันไว้ดีกว่าสร้างกันเด้อพี่น้องเด้อมีเรื่องมีหยังกะมาพูดมาคุยกันครับมาทักทายมาเว้าสารทุกข์สุขดิบกันมาแชร์ประสบการณ์กัน ในการปลูกมันสำปะหลัง ถ้าพี่น้องปลูกหลายๆคือจังผมนี่พี่น้องนี่สิเจอปัญหาหลายๆด้านเลยล่ะ ลุ่มเหล่าอยู่นี่จักดินลูกรังจักดินทรายจักดิน ไอ้เหนียวจักโอ้สามปีดินอ่ะเอาง่ายๆเมื่อนี้มาพูดประเด็นเรื่องดินทรายครับ ดินทรายนี่เนี่ยพี่น้องเนี่ย ช่วงปลูกช่วงนาแล้งเดือนกุมภาพันธ์นี่ ก็เฮ็ดให้ต้นตอมันนี่ยืนต้นตาย มันนี้ถ้าปลูกเดือนพฤษภาช่วงฝนมา ก็เฮ็ดให้ รากมันสำปะหลังเฮานี่เน่าเพราะมันเป็นดินอุ้มน้ำบ่ทางใต้เป็นมีความชื้นเนี่ย ดินอุ้มน้ำ แต่ เวลา น้ำมันแห้งก็เฮ็ดให้ดินทรายมันหัดหัวมันสำปะหลัง หัดหัวมันสำปะหลังเฮ็ดให้หัวมันสำปะหลังบ่ใหญ่ สิปลูกช่วงใดดีทีนี้ <laughs> ผมสิบอกถ้าพี่น้องที่ตามผมนะ ผมปลูกช่วง ปลายเดือนกุมภาครับ ที่เข้าเมษา ผมเป้น้ำมาหยดลงโคนต้นเอา เพราะว่าอย่าง ถ้าเราปลูกช่วงนั้นนะ หัวมันเราก็เริ่มใหญ่แล้วพี่น้อง มาฮอดพฤษภานี่ฝนมันมาพฤษภา ปลายกุมภาซ้ำต้นเดือนเมษาแล้วไปเมษาพฤษภาเห็นบ่ได้เดือนหนึงล่ะ ปลูกมันสำปะหลังได้เดือนหนึงล่ะ เดือนหนึงนี่โอกาสมันสำปะหลังเฮานี่ แตกรากออกมาหัวเริ่มมีหัวละ เดือนหนึงเข้า2เดือน ปลูกประมาณจักประมาณกลางๆ ไปปลายๆอ่ะประมาณวันที่20กุมภาประมาณนี้20กุมภามาน่ะ จะพอดี หัวมันเขาจะเริ่มขยายใหญ่แล้วพฤษภานี่ฝนยังบ่เร่งเด้ มิถุนากับสิงหานี่ฝนเริ่มเร่งครับ นี่แหละช่วง จุวัดจุเวียงช่วงนี้แหละ แล้วแต่พี่น้องแล้วแต่ท่านใดครับที่จะปลูก ผมก็แนะนำได้ส่ำนี้ล่ะเดี๋ยวผมจะมาขวดให้พี่น้องเบิ่งว่าหัวมันมันสิส่ำใดแล้ว มันใหญ่บ่ พุ่นน่ะพี่น้องดินฮัดอีดีเด้ แน่นอิงติ่งพุ่นน่ะโอ้ขุดลงไปก็เจอหัวมันเลยพี่น้อง เห็นบ่ ปลูกพฤษภาเฮ็ดให้ หัวมันสำปะหลังเฮานี่ มันไม่มาถือช่วง ถือช่วงหน้าฝนพอดี บัดนี้รากมันสำปะหลังมันเดินบ่ได้ช่วงหน้าฝนนะ เฮ็ดให้ต้นมันสำปะหลังเฮานี่ เหลืองถ้าปลูกในดินทรายเด้ดินทรายก็จังผมเนี่ย เฮ็ดให้ต้นมันสำปะหลังเหลือง ถ้าปลูกช่วง กุมภาน่ะ ปลายกุมภาฝนบ่เล็งเอาง่ายคือช่วงฝนบ่เล็ง บางพื้นที่พี่น้องมันก็บ่คือกันเนาะ บางพื้นที่ฝนมาช่วงใดช่วงใดพี่น้องเบิ่ง ไอ้ช่วงฝนเอาครับช่วงฝน ว่าฝนมันมาเล็งช่วงใด ให้พี่น้องปลูกก่อน อย่าปลูกช่วงฝนเล็งถ้าเป็นดินทรายในลักษณะแบบนี้ เนี่ยมันจะหัด หัวมันเนี่ยถือว่าใหญ่เด้เนี่ยพี่น้อง บ่ได้น้อยเด้ มันดินมันแน่น ถ้ากวดลงไปได้อีกนิด โอ้แน่นอีหลีแน่น <laughs> แน่นคือพี่น้องว่าอีหลีล่ะ ดินทรายนี่เวลาน้ำแห้งปุ๊บดินหัดแน่นอิงติง เดี๋ยวผมจะขุดให้พี่น้องเบิ่ง เอาที่นี่พี่น้องขุดเรียบร้อยแล้วแน่นแห้งแน่นคัก เนี่ยตัวนี้นี่ผมปลูกไอ้ เดือนพฤษภา เนี่ย มันจะเป็นแบบนี้แหละหัวมันสำปะหลังคือจังผมบอกกันละ ถ้าปลูกพฤษภานะ ไอ้คูมันนี่ก็สิหายไปเลย เนี่ยมันจะหายไปเลย เพราะว่าอย่างเพราะว่าเวลาช่วงฝนมาทรายมันก็จะกบไว้ เนี่ยหัวมันก็ค่อนข้างจะบ่ใหญ่ปานใด เนี่ย เห็นบ่พี่น้อง เนี่ย นี่หนึ่งหัวสอง สาม สี่ ห้าหก ข้างในบุญก็มีเด้ นี่เห็นบ่พี่น้อง เจ็ด เนี่ยอยู่ในนี่ อีกสั้นหนึ่ง เป็นคอนโดคือเก่าล่ะ สองสั้นคือเก่าฝั่งนั้นก็บ่ได้ขวด มันขวดบ่ได้มันขวดได้ส่ำนี้ นี่คือผลเสีย ของดินทรายปลูกช่วงหน้าฝน มันจะเป็นแบบนี้แหละ อัตราการเกิดนี่ดี แต่ผลเสียคือหัวมันสำปะหลังค่อนข้างจะบ่ใหญ่ ผมปลูก พฤษภา ต้นพฤษภามิถุนา พฤษภา มิถุนากรกฎาสิงหา กันยาตุลาพฤศจิกาเขา7 เดือนพี่น้อง หัวมันสำปะหลังเขา7 เดือน คือสิประมาณใหญ่กว่าป๋องกาแฟอยู่ เนี่ยพี่น้องเบิ่งแต่ผมจะพาพี่น้องไปเบิ่งหัวมันสำปะหลัง ปลูกดินทรายคือกันนี่แหละแบบนี้แหละแต่ผมปลูกกุมภาที่นี่ ว่าหัวมันใหญ่หัวมันนี่สิมี ความแตกต่างกันบ่ให้พี่น้องเบิ่งนะ ความดกบ่ต้องไปพูดถึง มันสำปะหลังนะของผมดกอยู่แล้ว เราต้องไปเปรียบเทียบเอาหัวใหญ่ที่นี่เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องไปเบิ่งไอ้ ไปตัวผมปลูกเดือนกุมภาครับตัวนี้ปลูกพฤษภา ผมปลูกกุมภาหัวมันจะแตกต่างกันบ่ ไปพี่น้อง ตัวนี้ปลูกกุมภาครับพี่น้องเนี่ยปลูกกุมภาปลูกกุมภานี่สังเกตมันจะมีร่อง เป็นอย่างมันขึ้นเปรียวจะมีคู่มันเพราะว่าเขาปลูกกุมภาน่ะรากมันสำปะหลังมันออกมาแล้ว ฝนยังตกป่าป่าอยู่มันก็เลยเฮ็ดให้รากมันสำปะหลังออก มาแล้วมายึดหนาดินไว้พี่น้องพอเข้าใจว่ายึดหนาดินไว้ มันก็เลยยังมีคูครับมีคูมัน ถ้าปลูกพฤษภาก็ยังคลิปคือยัง ตอนต้นน่ะ ไปมันบ่ทันมีรากฝอยมายึด เนี่ย มายึดดินมันก็สิเฮ็ดให้ดินเนี่ย พังลง มันก็เลยบ่มีคูมันมันก็เลยเท่า เพียงกันหมดเลยทีนี้ มันจะเป็นลักษณะแบบนั้น พี่น้องพอเข้าใจว่า บ่เข้าใจก็ยาก <laughs> ผมจะมากวดทุกพี่น้องเบื้องวันนี้ นี่ เห็นว่าพี่น้องดินทรายทรายหมดแหละทรายล้วนๆแล้วนี่ เห็นบ่ยังมีความชื้น ตัวนี้ปลูกกุมภา มันปลายกุมภาเนาะผมปลูก กระซ้ำเมษาแล้ว ต้นเมษาปลายกุมภาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหา กันยาตุลาพฤศจิกา8 เดือน มาเบิ่งหัว แตกต่างเลยพี่น้องเพราะว่าทุกปีผมปลูก ทุกปีนี่ผมจะปลูกไอ้นี่แหละกุมภานี่แหละ เบิ่งไปหัว เห็นบ่ พูดอ่ะ ใหญ่บ่พี่น้อง แตกต่างกันกับเมื่อกี้ดิเด้ใหญ่ เนี่ย พูด หัว เห็นบ่ต้นซ้ำกัน แต่หัว ต่างเลย ใหญ่ครับ พูด โคโลอยู่แบบนี้ เป็นยังไงครับที่นี่ <laughs> ปลูกมันสำปะหลังนี่ ปลูกพิษเดือนก็เฮ็ดให้หัวหน่อยนะครับ ปลูกถึกเดือนปลูกไอ้ ถึกเดือนก็เฮ็ดให้หัวมันใหญ่ ปลูกกุมภานี่ ฝนจะมีแน่บ่มีแน่พี่น้องให้สังเกตเบิ่งแต่ละพื้นที่ของพี่น้องเด้อสิเอาตามผมบ่ได้เด้ผมบอกง่ายๆคือว่า เฮาเอาตามแบบว่า ฝนมาพอป้าปลายนะครับ มาพอป้าปลายแบบมา บ่ต่อเนื่องอ่ะ พี่น้องปลูกได้เลย ดินทรายนะประเภทดินทรายแบบนี้นะ จะเฮ็ดให้มันสำปะหลังเฮานี่หัวใหญ่ เนี่ย ถ้าฝนเล็งๆคือจังปีพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหานี่ช่วงนี้บางพื้นที่ก็ฝนเร่งแล้วเขตผมฝนเร่งนะครับช่วงนี้ ผมจะปลูกบ่ได้คือจังแรกๆที่ผมให้พี่น้องเบิ่งนั่นล่ะหัวน้อยๆนะ แต่ผมก็ยังอีกหลายเดือน มันเพิ่งได้7 เดือน7 8 9 10พุ่นน่ะอีก3 เดือน มันมีสิทธิ์หัวใหญ่เนี่ย เห็นบ่พี่น้องตัวนี้8 เดือนแล้วนี่8กับ9 10ยังอีก2 เดือนผมก็ขุดขายแล้ว เบิ่งหัวที่นี่ เอา พอเข้าใจนะพี่น้องเนาะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม จะไม่ได้พลาดคลิปอีกพี่น้อง มีขอคิดอีหยังอยากสอบถามหยังกะคอมเมนต์เข้ามาได้ครับมาพูดคุยกันได้คือเก่าฮักแพงกันไว้ดีกว่าสร้างกันครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ผมก็บ่รู้ว่าสิ เฮ็ดคลิปอีหยังให้พี่น้องเบิ่ง พี่น้องเพิ่นคอมเมนต์เขาถามมาถามผมก็เลยเฮ็ดคลิปมาบอกพี่น้องกันล่ะ เพิ่นเขามาถามว่าดินทราย เป็นคือกันบ่ ปลูกช่วงหน้าแล้งก็ฮ้อนตาย ปลูกช่วงหน้าฝนก็เป็นดินอุ้มน้ำเฮ็ดหัวมันเน่า แล้วก็เวลาน้ำแห้งมันก็เป็นหัดหัวมันเฮ็ดหัวมันบ่ใหญ่คือกันครับพี่น้องเป็นคือกันหมด แต่เราเลือกเวลาช่วงปลูก มีเรื่องหยังกะคอมเมนต์เข้ามาสอบถามได้คลิปนี้เอาไว้เท่านี้ครับเจอคลิปหน้าครับสวัสดีครับ